สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พี่ศรีก็จะพาทุกคนมาทำแกงปลาน้อยนะจ๊ะทุกคนปลารวมเนาะปลาน้อยรวมใส่กุ้งฝอยนะจ๊ะ ไอปลาตะเพียนนี่พี่ศรีไม่ได้แกงเด้อทุกคนแกงแต่ปลาน้อยนะ อันนี้ก็คือกุ้งฝอยที่พี่ศรีซื้อมาเด้อทุกคนไปจ้ะเดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องแกงกันเนาะพี่ศรีก็จะไปเด็ดกะเพรามานะทุกคนนะ ใส่กะเพราด้วยแล้วก็ใส่ใบยี่หร่าด้วยนะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็คือสวนหลังบ้านเนาะมีอยู่ ก็พอเก็บได้กินนะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็คือใบยี่หร่าแล้วพี่ศรีก็จะเก็บพริกไปเพื่อไปใส่เป็นลูกโดดนะจ๊ะ
เก็บพริกกันเลยจ้า
เพื่อเพิ่มความเผ็ดให้แกงของเรา ไปจ้าทุกคนเก็บเลย ปลูกเองมันก็ฟินดีตอนเรามาเก็บเนี่ยจ้ะทุกคนไปจ้ะเดี๋ยวเราก็มาต่อกันที่การผัดพริกแกงของเราเลย ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนนะจ๊ะใส่พริกแกงเผ็ดลงไปจ้ะ ผัดให้เหลืองนะจ๊ะนี่มันต้องเหลืองๆแบบนี้นะทุกคนพริกแกงจะได้หอมๆเด้อ ไปจ้าใส่ปลาที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนี่ปลาน้อยของเรานะจ๊ะทุกคนปลาหมอก็คือมีไข่ด้วยเด้อ ปลาอย่างน่ากินนะจ๊ะทุกคน ใส่ปลาให้สุกนิดนึงนะทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเราก็เติมน้ำลงไปเพื่อเคี่ยวปลาของเราให้สุกดีเลย ก่อนที่เราจะใส่กุ้งจ้ะ แล้วเราก็ใส่กุ้งไปนะจ๊ะทุกคนพอปลาเริ่มสุกเราก็ใส่กุ้งไปแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่อยๆเขี่ยไปเนาะเราจะไม่คนเยอะนะทุกคนนะแกงปลาน้อยเนี่ยเดี๋ยวปลามันจะเหลือแต่ก้างนะจ๊ะทุกคน <laughs> ไปจ้ะปรุงรสตามชอบเด้อทุกคนผงชูรสผงนัวอะไรก็ว่ากันไปพี่ศรีก็จะโรยลูกโดดแบบนี้นะจ๊ะแล้วก็โรยด้วยใบกะเพราใบพริกอะไรที่เราเก็บมาได้นะจ๊ะ ใบยี่หร่าเนาะเพื่อเพิ่มความหอมให้แกงของเราแล้วก็ค่อยๆตักแบบนี้นะจ๊ะทุกคนนะอย่าไปคนแรงเด้อ ไปนี้ก็คือราดข้าวไปเลยจ้ะนัวๆไปเลยจ้ะทุกคนไข่ปลาหมอก็ยั่วๆไปเลยนะจ๊ะเสร็จแล้วจ้ะแกงของพี่ศรี